ครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้พบกันนะครับกับ CUD Exhaust Thailand นะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับวันนี้เรามาต่อกัน อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เป็น Toyota All New Fortuner นะครับ ลูกค้าไปใส่ Turbo F55 นะครับ คันนี้สไลด์ออนมานะมาไกลนะครับจากร้านอาจารย์ X นะครับ Exa ECU Remap นะครับ and Dyno Test มาไกลนะครับคันนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าอยากได้งานตรงรุ่นนะครับแล้วก็เป็นงานดัด หลายรอยต่อนะครับสำหรับรถ PPV นะครับหรือว่า SUV นะครับ วันนี้เราก็จัดให้นะครับเดี๋ยวเราพามาดูงานนะครับผม ขึ้นงานตั้งแต่คอนะครับผม ตรงสเปคนะครับไม่ฝืนนะครับ เข้ารูปทุกจุดนะครับผม ครับ ส่วนนี้เราจะใช้เป็นแคมรัดนะครับ เพื่อ ง่ายในการถอด service นะครับผม อันนี้ลูกค้าติดตั้ง มอเตอร์บายพาสด้วยนะครับสำหรับไว้ แซดนะครับ เพราะว่าคันนี้ลูกค้า บอกว่าทำให้ คุณแม่นะครับคุณแม่ใช้งานนะ ก็จะเป็นผ่านหม้อพักนะครับ เสียงเงียบนะครับผม ผ่านมาออกท้ายเป็นปลาย4 นิ้วนะครับ สีแบ็คโคมนะครับผม หล่อๆเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูทรงนะครับ ทรงสวยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวพามาชม รีวิวเสียงนะครับเอาเป็นเสียง ยิงออกท้ายผ่านหม้อพักนะครับ อ้าว ออกท้ายออกท้าย ออกท้าย ดูนี้อะไร อ้าวหน้าเพา